พี่น้องเบิงสาวหน่อยมาฮอดมุกดาหารแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิง คนหลายแห้งฮอดฝั่งไทยแล้วพี่น้องนี่ สิขามไปแล้ว คนหลายอีหลีพี่น้อง ขึ้นรถกันเด้อจ้าเด้อ ขึ้นรถก่อนญาติกันขึ้นรถแล้วนี่ มาต่อพี่ ให้อยู่ด่ะ ยู่ไปโหลด
นูลาเผาลา
เขาก็ยังอยู่ ขึ้นขั้นนี้ให้มันเต็มก่อน
ยับไปแน่ไม่ใช่ดาว
โอ้ตาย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 
เอ้ยเขาเป็นลมแล้วจะตำแหง
ใจเย็นๆใจเย็นๆคนซีงกันมันก็บ่ได้ขึ้นคือกันแล้วคนกันที่จะเป็นไรเนี่ย ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปทำไม ไปทำไม อ้าวไป บ้าจะขึ้นคันนี้ใกล้แล้ว